มาค่ะดิฉันเปิดแล้ว FOODSINE ห้าเก้า นี่คืออาหารคลีนที่แซ่บที่สุดชิบ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับข้าวหน้าปลาแซลมอนย่างขมิ้น แซลมอนชิ้นใหญ่แน่นๆเป็นข้าวซ้อมมือผสมควีนัวนะคะและน้ำจิ้มเพิ่มความแซ่บบวกกับผักสลัด fresh fresh ข้าวซ้อมมือหุงผสมกับคีนัวแน่นอนว่า superfood อันนี้ก็จะให้ทั้งความอิ่มอิ่มนานเป็นแบบหมายถึงว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีอะแซลมอนชิ้นโตมากดึง แล้วยังมีความฉ่ำอยู่นี่ ความฉ่ำตัวขมิ้นตัวเครื่องแกงทำสดก็คือไม่ใช่ขมิ้นอย่างเดียวเป็นแบบบวกกับ herb
Herb ต่างๆ
ต่างๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยปลาย่างกับข้าวมันแล้งไหมมันดูแบบเจือนไหมนี่นี่อีกหนึ่งไม้ตายของเราเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรพิเศษเพิ่มความ จิ๊ดจ๊าดเนาะเออเพิ่มความจิ๊ดจ๊าดแบบบวกความแซ่บอีกนิดหน่อยสาดลงไปค่ะ เนี่ย ไอ้มันในเนื้อปลามันยังอยู่อ่ะขอชิมกันอย่างอื่น นี่กินกับ ฟักทองญี่ปุ่นกินพร้อมๆกัน ลอยลอยลอย ให้เป็นความตัดรสกันดีมาก แล้วข้าวก็ให้มาในปริมาณ อ่ะคุณดูเหอะ นี่มืออ่ะ ข้าว ผัก ปลา ครบแล้วนะมือก็ไม่เล็กนะเนี่ย ดังนั้นใคร อยากจะลองนะคะสำหรับแซลมอนย่างขมิ้นสั่งเลยค่ะ at foodsine ห้าเก้า หรือที่ Facebook Page foodsine ห้าเก้า นั่นเองตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะจากราคา สามร้อยห้าสิบ เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงสิ้นเดือนเมษายน หกสอง เท่านั้นสั่งเลย